สวัสดีครับนักเรียนทุกๆคน วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องจำนวนนับของนักเรียนระดับชั้นป .4 เสนอโดยครูปารย์ พัววิมล โรงเรียนวัดนิมมานรดี สำนักงานเขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร เรามาทบทวนการอ่าน การเขียนตัวเลข แสดงจำนวนนับที่ไม่เกิน 100,000 นะครับ จากแท่นหลักจำนวน นักเรียนจะเห็นมีหลักพันมีลูกคิดอยู่กี่ลูกครับ 2 ลูกใช่ไหมครับ แสดงว่าจำนวนใดเท่ากับ 2,000 นั่นเองครับนักเรียน ซึ่งเราจะดูจากลูกคิดที่เสียบอยู่ในหลักพันนะครับ ต่อไปคือหลักร้อย มีลูกคิดทั้งหมดอยู่ 3 ลูก แสดงจำนวน 300 ครับ ดูจากลูกคิดที่เสียบอยู่ในลูกคิดนั้นมีทั้งหมด 3 อันครับ แสดงถึงความเป็นจำนวน 300 ครับ ซึ่งนักเรียนสังเกตได้ง่ายๆเลยครับ ต่อไปคือหลักสิบ มีลูกคิดอยู่จำนวน 5 ลูก ที่เสียบอยู่ในหลักสิบ แสดงว่าจำนวนนั้นคือ 50 ครับ เราจะดูจากจำนวนลูกคิดที่เสียบลงไป 5 อัน แทน 1 อันต่อ 1 สิบครับ มันคือ 50 ครับ ต่อไปคือหลักหน่วย หลักหน่วยมีลูกคิดทั้งหมด 4 ลูก เสียบอยู่ในหลักจำนวนหน่วยครับ แสดงว่ามีอยู่ 4 หน่วย ลูกคิดจึงเป็น 4 หน่วยครับ ดูจากจำนวนลูกคิดที่เสียบลงไปได้ง่ายๆเลยนะครับนักเรียน ดังนั้นเมื่อเราเรียงลูกคิดแสดงจำนวนใดแล้ว จะได้ 2,354 หรือ 2,000 กับ 3 หน่วย กับ 50 กับ 4 หน่วยนั่นเองครับนักเรียน นักเรียนเห็นไหมครับ ไม่ยากเลย ต่อไปดูหลักลูกคิดครับ จะเห็นว่าได้ 4,567 ซึ่งเราดูจากลักษณะจำนวนลูกคิดที่เสียบอยู่ตามหลักประจำหน่วยต่างๆครับ ซึ่งดูได้ไม่ยากเลย ต่อไปนักเรียนจะเห็นว่าลูกคิดของรูปนี้แสดงจำนวน 7,000 กับ 80 เพราะมีลูกคิดเสียบอยู่ในหลักพันกับหลักสิบครับ เราจึงเห็นว่าเราจะอ่าน 7,080 ครับนักเรียน ต่อไปนักเรียนจะอ่านได้ง่ายๆเลยครับ คือ 5,125 ครับ เพราะลูกคิดถูกเสียบอยู่ในหลักต่างๆ ตามจำนวนลูกคิดที่เขียนไว้ในหลักต่างๆนะครับนักเรียน มาลองดูข้อต่อไปครับ ข้อนี้คือ 3,500 ครับ เพราะมีลูกคิดเสียบอยู่ในหลักพัน3อัน หลักร้อย5อัน จึงได้ว่า 3,500 ครับ นักเรียนลองสังเกตได้ง่ายๆเลยนะครับ ดูจากประจำหลักง่ายๆครับ ต่อไปนักเรียนจะเห็นว่าลูกคิดถูกเสียบได้ 8,546 คือ 8,000 กับ 500 กับ 40 กับ 6 หน่วยครับ นักเรียนจึงอ่านได้ว่า 8,546 ครับ 8,000 กับ 500 กับ 40 กับ 10 หน่วย 10 หน่วยก็คือ 1 10 ใช่ไหมครับนักเรียน เราสามารถที่จะอ่านได้ โดยสามารถทำได้ดังต่อไปนี้ครับ เราจะแปลง 1 10 ให้เป็น 10 ครับ โดยจะเป็น 8,000 กับ 500 กับ 40 เราทด 10 หน่วยเท่ากับ 1 10 มาเพิ่มในหลัก 10 ครับ เห็นไหมครับว่าง่ายจริงๆ รูปนี้แสดง 8,000 กับ 500 กับ 50 กับ 0 หน่วย หรือเราจะบอกว่า 8,550 นั่นเองครับ นักเรียนดูการเสียบของจำนวนลูกคิดที่ถูกเสียบลงไปในค่าประจำหลักต่างๆนะครับ เห็นไหมครับ มันจะได้จำนวน 8,550 ซึ่งเกิดจากลูกคิด 8 อันในหลักพัน ลูกคิด 5 อันในหลักร้อย และลูกคิด 5 อันในหลักสิบ ซึ่งนักเรียนอ่านได้ว่า 8,550 ครับ ลูกคิด 8 อันในหลักพัน ลูกคิด 6 อันในหลักร้อย ส่วนหลักสิบกับหลักหน่วยไม่มีลูกคิด เราจะแสดงจำนวน 8,600 ครับ เพราะมันคือ 8,000 กับ 600 นั่นเอง ต่อไปรูปนี้เห็นว่ามีลูกคิด 9 อันในหลักพัน ส่วนหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วยไม่มีลูกคิดใส่อยู่เลยนะครับ เราจึงแสดงจำนวน 9,000 ครับ เพราะเราดูจากลูกคิดที่ถูกเสียบไปอยู่ในหลักพันครับ นักเรียนเห็นไหมว่าการเรียนแบบนี้เป็นการสังเกตได้จากรูปภาพง่ายๆ และเข้าใจได้ง่ายครับ จากรูปนี้นักเรียนจะเห็นว่าลูกคิด 10 อันถูกเสียบอยู่ในหลักพัน ซึ่งแสดงจำนวน 10 พัน เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับนักเรียนว่า จำนวน 10 พันมันคือ 10,000 ครับ เราจึงปัด 10 พันออกมาให้เป็นลูกคิด 1 อันในหลักหมื่น จึงได้ว่ามันคือ 10,000 ครับนักเรียน ซึ่งเราสามารถใช้ทดได้กรณีเดียวกันกับหลัก 10 หลักร้อยครับ ต่อไปคือ 100,000 ครับ ในลูกคิดค่าประจำหลักมีอยู่ 1 อัน ในหลักแสน เราจึงอ่านว่า 100,000 ครับนักเรียน ซึ่ง 100,000 จะมีตัวเลขทั้งหมด 6 ตัวประจำหลักอยู่นะครับ ซึ่งนักเรียนสังเกตได้ง่ายๆ ต่อไปคือ 1 ล้านครับ 1 ล้านก็คือมีตัวเลขประจำหลักทั้งหมด 7 ตัวครับนักเรียน ซึ่งเราจะสรุปได้ว่าเรามีหลัก 10 หลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน และหลักล้านเห็นไหมครับ เราสามารถเขียนเป็นตัวเลขฮินดูอาราบิก และตัวเลขตามหนังสือหรือตัวเลขไทย ได้ดังต่อไปนี้ง่ายๆ ซึ่งเราใช้หลักสากลในการเขียน และหลักการใช้ธรรมเนียมบ้านเราคือหลักการเขียนเลขไทยครับ ตัวอย่างของเลขฮินดูอาราบิก เราจะอ่านว่า 5,720,346 ครับ ซึ่งนักเรียนดูจากปริมาณลูกคิดที่สูบเสียบลงไปในหลักต่างๆประจำหน่วยอย่างเห็นได้ชัด แล้วจึงนำมาเขียนได้ครับ ต่อไปคือ 5,720,346 ครับ นักเรียนสามารถเขียนได้ง่ายๆ เช่นเดียวกับจำนวนที่ดูตามหลักการเสียบของจำนวนลูกคิดลงไปในหน่วยต่างๆครับ ตัวอย่างการเขียนตัวเลขฮินดูอาราบิก ตัวเลขไทย และตัวหนังสือ สรุปการเรียนรู้นะครับจำนวนนับที่เขียนแสดงด้วยตัวเลขที่มี 6 หลัก เลขโดดทางซ้ายของหลักหมื่นอยู่ในหลักแสนจำนวนนับที่เขียนแสดงตัวเลขที่มี 7 หลัก เลขโดดทางซ้ายของหลักอยู่หลักแสนเป็นหลักล้านครับ ขอขอบคุณ www.dltv.ac.th ของโรงเรียนไกลกังวลมากๆครับ สวัสดีครับ